ากนักแต่มันมีทีนี้ โอ้อย่าลืมนะกำปงโสมอะก็เป็นท่าเรือใหญ่ของเขานะแต่ตรงกำปงโสมสมัยก่อนมันก็เป็นทั้งท่าเรือพาณิชย์ท่าเรือที่มันก็ใช้ด้วยกันอะเวลามันแต่อย่างที่บอกอะ คือกองเรือของกองเรือสงครามของเขมรเนี่ยมันยังไม่ได้มีอานุภาพมากนะครับ ลาวไม่มีแน่ๆกองทัพเรือพูดได้เลยเพราะเขาไม่มีทางออกทะเลอันนั้นน่ะไม่ต้อง
มีแต่แม่น้ำ
เขาก็จะมีแค่แบบพวกลาดตระเวนในลำน้ำอะไรของเขาเนี่ยแต่เขาไม่มีกองทัพเรือชนิดที่แบบเป็นทะเลใหญ่อะเขาไม่มีอยู่แล้วใช่ไหมครับทีนี้
เออ
อันสุดท้ายที่อยากจะชวนน้าคุยก็คือเรื่องของไอ้ วันนี้ทักษิณเนี่ย วันนี้น้าจะร้อง Happy Birthday ให้เขาไหมเดี๋ยวผมร้องเป็น
ไม่
Happy Birthday เป็นงิ้วให้เป็นงิ้วให้ แล้วก็วันเนี้ยเขาก็จะไปลงพื้นที่ที่อุบลราชธานี
อืม
เพราะว่าเขาอะ ก็จะต้อง ไปแต่เขาบอกว่าเขาไปเยี่ยมเยียนราษฎรประชาชนที่ตกทุกข์ได้ยากนะเว้ยน้าเขาไป วันเนี้ยก็มีคนบอกว่าก็ทำไมไม่ไปแถวๆปราสาทตาเมือนอะไรประมาณนั้นล่ะ ไปสิแล้วก็ประกาศบอกฮุนเซนเลยว่านี่ไง กูอะสั่งทหารสั่งสอนมึงแล้วกูเลยมาตรวจพื้นที่ ที่กูให้ทหารสั่งสอนมึงอะ บอกว่าอ้าวแล้วทักษิณจะไปช่วยหาเสียงไหมที่เลือกตั้งซ่อมที่ศรีสะเกษอะ
อืม
ผมบอกไม่แน่ใจไม่รู้อะแต่ว่ารู้อย่างเดียวว่าเขาไปที่อุบลอะวันนี้เขาไปอุบลนะ แล้วก็มีคนถามว่าไปทำไมอุบล
ใช่ใช่
บอกอ้าว ถ้ามึงไม่ไปแล้วมึงคิดว่าเขาจะเป็นข่าวยังไงล่ะ ใช่ไหมก็มันมีคนพยายามถามว่าแล้วทำไมไม่ไปช่วยหาเสียงให้มันเป็นเรื่องเป็นราวผมถามว่า ก็เขาอาจจะเจอคำถามก็ได้ว่า ถ้าจะเลือกทักษิณก็ได้แต่ทักษิณต้องไปทำให้เขมรเลิกรบกับไทยให้ได้ก่อน ถ้าทำได้ก็จะเลือกอะไรประมาณนี้อันนี้ผมก็พูดไปตามเรื่องตามราวนะแต่ประเด็นคือ ไปวันนี้มันมีเป้าหมายทางการเมืองอยู่แล้วนะ ไปเพื่อจะอย่างน้อยๆก็แหมน้าดูสิ ดูอย่างใครวะ ธรรมนัสสิเมื่อวานก็ลงพื้นที่อ่ะกูนึกว่าจะลงไปรบ ดูเขาใส่เสื้อกันกระสุนซะสิ ใส่ซะจนแบบกูตกใจอ่ะทหารยังไม่ใส่เยอะขนาดนี้เลยอ่ะ
ทหาร
ใช่ไหมมีใครอีก
ทหารเก่าทหารเก่า
ทหารเก่าโอ้โหแต่แบบใส่แบบใส่เสื้อกันกระสุนซะจนกูตกใจว่าเฮ้ยตกลงเนี่ยมึงไปอยู่ตรงตาพระยาหรืออยู่ไหนวะนี่มันอยู่ในเมืองนะไม่ได้ไปไหนไกลเลยนะ อันที่สองคือผมเห็นใครหนูอนุทินก็เจ๋งนะหนูก็แบบก็ไปแจกของเยี่ยมเยียนชาวบ้านกอดโอบกอดชาวบ้านอะไรเงี้ยวันนี้เดี๋ยวไปดูทักษิณไป
อืม
มีคนถามว่าแพทองธารจะไปไหม ฉันว่าไปว่ะ
วันนี้มันหยุด
ไม่เขาก็ไปกับพ่อเขาไง ฉันว่าไปฉันว่าไปฉันว่าไป
ไม่รู้
ฉันว่าไปยกเว้นลูกเขาจะชวนไปเล่นขายของเขาอาจจะไม่ไปเฮ้ยแต่ฉันว่าไปเขาต้องไปฉันว่าไปนะแต่ว่าอาจจะผิดก็ได้นะมีคนบอกเฮ้ยไปไม่ได้หรอกเดี๋ยวเขาหาว่า อะไรอะมาเป็นนายกรัฐมนตรีผมบอกเขามีตำแหน่งเป็นหัวหน้าพรรค เขาก็ใช้ตำแหน่งหัวหน้าพรรคสิไปเยี่ยมเยียนลูกคนที่ลงคะแนนให้เขาอะไรประมาณเนี้ยทีนี้ ก็ถามว่าทักษิณไปวันนี้จะพูดอะไร ก็แน่นอนครับผมคาดเดานะว่าก็มาเยี่ยมพี่น้อง มาบำรุงขวัญแล้วก็บอกว่าเนี่ยทั้งหมดเนี่ยรัฐบาลก็ดูแลท่านเป็นอย่างดีเอามาเข้าอยู่ในบริเวณที่ อะไรอะปลอดภัยอะไรประมาณเนี้ยถ้าฉันเป็นชาวบ้านฉันถามว่าแต่กูอยากกลับบ้าน เดี๋ยวทักษิณช่วยตอบหน่อยสิว่าใครเป็นต้นเหตุทำให้การสู้รบครั้งนี้เกิดขึ้นทักษิณตอบหน่อยสิชาวบ้านอยากรู้เออจะมีชาวบ้านคนไหนแบบ กล้าถามแบบทะลุกลางปล้องขึ้นมาว่าเนี่ยกูก็อยู่ของกูกันดีๆนะบ้านกูก็อาจจะอดๆอยากๆบ้างบางครั้งแต่กูก็ไม่ต้องทิ้งบ้านนะ บ้านกูก็ไม่ต้องโดนระเบิดนะเออทำไมมันรัฐบาลจัญไรอะไรวะเนี่ยอยู่ๆดีๆบ้านกูโดนยิงแบบเขมรมายิงบ้านกูเนี่ยมันหมายความว่ายังไงวะอะไหนทักษิณช่วยตอบหน่อยสิอะไรประมาณเนี้ยแม่งจะมีใครถามงี้อยากมากเลยอยากให้ชาวบ้านถามเงี้ย
อืม
เออคือพูดจริงนะชาวบ้านมีสิทธิ์จะพูดเลยว่าอ้าวอยู่ๆดีๆหลานกูอายุ8ขวบอะโดนยิงระเบิดตกกลางบ้านเนี่ยหลานกูตายอะตกลงแบบเออมันเป็นอะไรยังไงทำไมมันมาเกิดในยุคนี้ทำไมมันถึงได้เลวร้ายเงี้ยคือผมว่าเนี่ยวันเนี้ยผมฝากบอกชาวบ้านเลยนะครับเป็นวันเดียวที่คุณจะได้เจอตรงๆอะคุณซัดตรงๆเลยว่าเออทำไมมันเกิดภัยพิบัติวุ่นวายชิบหายวายป่วงแบบสงครามสงเคริมอะไรอะวุ่นวายไปหมดอะเออทำไมมันเกิดขึ้นที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เคยเกิดมาแล้วล่ะแต่อยู่ดีๆ ห่างไป10กว่าปีอะกลับมาเกิดอีกเนี่ย เออมันคืออะไร อยากเห็นทักษิณตอบจังเลยว่ะ
อืมนะโอเคนะ
เออ เออนะแล้วเดี๋ยวตอนสักบ่าย4 โมงมาเจอกันนะ
เดี๋ยวเจอตอนบ่าย โอเค โอเคครับ